ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็หลังจากที่เราไปทำเขื่อนนะครับ ไปทำนามาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในที่นาผมนะครับ คือในส่วนของผมเองเนี่ยความตั้งใจเนี่ยผมอยากให้พื้นที่ของผมเองเนี่ยนะครับ เป็นป่านะครับ เป็นป่านะครับเนี่ยนะครับ ผมชอบแบบนี้นะครับ เป็นป่านะครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็จะมีแบ่งป่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทุ่งนานะครับที่ทำกิน นะครับ วางโครงการว่าอย่างนั้นนะครับ และส่วนที่เหลือก็จะเป็นป่าป่าไม้นะครับ เป็นป่าไผ่ นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ นะครับ เป็นไม้ป่านะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ผมมองว่าป่าเนี่ยคือชีวิตนะครับ เริ่มต้นถ้าเรา เอ่อเกษียณอายุจากการทำงานแล้วเรามาอยู่บ้านเราเนี่ยอยากจะมีบรรยากาศที่มันสงบเงียบ นะครับ แล้วก็นั่ง ที่แบบชิลๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องออกแบบ นะครับ ออกแบบรูปแบบของป่าผมให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนของฝั่งนี้นะครับ จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เพราะฉะนั้นด้านทิศตะวันออกนะครับ พระอาทิตย์จะขึ้นมาฝั่งนี้แล้วจะตกไปฝั่งนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนป่าผมอยู่ฝั่งนี้ถูกต้องแล้ว นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาไปถูกต้องแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พวกต้นข้าวเองเนี่ยต้องการแสงนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนะเนี่ย นะครับ ก็จะมีแสงนะครับ ช่วงเช้ามาก็จะเป็นนะครับทึบ พอช่วงเที่ยงช่วงเย็นมาก็จะได้รับแสงนะครับ ข้าวก็จะมีความเจริญเติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมวางแผนไว้นะครับ แต่ว่าในส่วนของป่าผมก็จะทำเป็นป่าเล็กๆป่าย่อมๆไปเรื่อยๆนะครับ ผมมองว่าเอาทำนาเนี่ยเราทำแค่ ไร่เดียวก็เหลือกินแล้วนะครับ ส่วนที่อื่นเราก็ทำอย่างอื่นไป ถ้าพูดถึงประโยชน์ของป่านะครับ มันมีหลายอย่างมากเลยนะครับหนึ่ง นะครับนี่ผมได้แอร์ธรรมชาตินะครับ ผมมานั่งอยู่ตรงนี้เย็นสบายมากเลย ได้โอโซนได้อากาศที่มันบริสุทธิ์ผุดผ่องมากครับ อยู่สบายมาก นะครับ แล้วก็แนวคิดของผมนะครับ คือบ้านเนี่ย ผมจะทำแค่พออยู่ครับ ผมจะไม่ทำบ้านที่เป็นประเภทแบบ เวอร์วังอลังการเนี่ยไม่ใช่นะครับ ผมจะทำบ้านคล้ายๆกับ เป็นเถียงนาหรืออะไรประมาณนั้นครับ เพื่อที่จะเอาแค่ตัวเองไปซุกที่นอนแล้วก็อยู่แค่นั้น ไม่ต้องการโชว์ใครว่าเรามีอะไรยังไงนะครับ จะทำบ้านแบบง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปดูสวนป่าที่ผมวางแผนไว้นะครับ ว่าผมจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ก็จะมีคลองชลประทานผ่านนะครับ ที่ผมจะมี คลองชลประทานผ่านตรงนี้นะครับ ผมก็เสียพื้นที่ไปตรงนั้นก็ประมาณ หน้ากว้างก็สามสิบเมตรนะครับ ยาวตัดขวางออกไปฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็ยาวออกไป หน้าถนนฝั่งโน้นนะครับที่ชลประทานผ่านเสียไปเลยนะครับหนึ่งไร่ของผมเต็มๆเลยหนึ่งไร่เต็มเลยนะครับฝั่งโน้น นะครับหมดไปเลยนะครับแต่ก็ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับเรามีน้ำผ่านมาฝั่งนี้ นะครับพอเรามีน้ำผ่านมาฝั่งนี้ปุ๊บนะครับเพื่อนบ้านเราหรือคนที่อยู่ข้างหลังเขาก็จะได้ใช้น้ำต่อ ลูกหลานเราที่อยู่ต่อไปก็จะมีน้ำมีอะไรต่างนะครับเขื่อน อ่างเก็บน้ำเขากำลังทำนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูอ่างเก็บน้ำครับแล้วก็จะดูว่าน้ำมันจะมาแถะทางนี้แหละ นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของผมเองผมก็จะเร่งปลูกป่าของผมไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไป ไปดูสวนป่ากันก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับ อ่ามีบางสิ่งนะครับตอนนี้ที่ มองเราอยู่นะครับ แดงมามาแล้วลูกมา เร็ว ไม่ต้องกลัวมาแล้ว นี่ครับ น้องหมาครับ พูดถึงหน่อไม้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆนี่ หน่อไม้นี่เยอะครับ ตรงนี้ปลูกไม้ป่าครับลงไปสี่ห้าร้อยต้นแต่ตายหมดนะครับมันขาดการดูแลครับ ผมเองก็ก็มีเวลานะครับมีเวลามาก็พยายามมาปลูกนะครับแต่ไอ้ตัวนี้ ไอ้ต้นนี้เป็นไม้ที่ผมปลูกขึ้นนะครับ ผมโดนโจมตี จากมด โอ้โหเจ็บมากเลย มดเรืออะไรวะเนี่ย นี่เป็นไม้ป่าครับเพื่อนๆนี่ อันนี้เอามาปลูกนะครับไม่ใช่เกิดเองนะอันนี้ต้นต้นมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ เอามาปลูกเอานะครับ โอ้อะไรเข้าไปในโอ้ยเต็มเต็มเลยครับที่เพื่อนๆ โอ้ รู้แล้ว โอ้ เป็นไอ้ หนามหวายครับ นี่ ไปเหยียบหนามหวายมาเมื่อกี้นะครับตัวนี้เป็นต้นกระบากนะครับต้นไม้ตระกูลยางครับแต่ใหญ่มากต้นจะใหญ่มาก อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะครับเพื่อนๆนี่เมื่อกี้ผมไปเหยียบไอ้นี่มาอันนี้ครับ โอ้โห ไอ้นี้เป็น เป็นหวายครับนี่หวายกินหน่อนนะครับ แต่เราไม่ได้ตัดมันก็จะมีโครงเลื้อยยาวไปนะครับ ตอนนี้เป็นต้นกระบากครับเพื่อนๆนี่ นะครับปล่อยให้มันขึ้นเองครับธรรมชาติปล่อยให้มันขึ้น นะครับเราจะไม่ทำอะไรกับมันนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปใน สวนป่าของผมนะครับ ผมมองว่าต่อไปนะครับสวนป่าตรงนี้นะครับก็จะเป็น แหล่งจุดพักผ่อนนะครับที่รับโอโซนในวันนี้ ใจผมจริงๆแล้วผมจะทำเหมือนวัดป่านะครับเพื่อนๆทำไว้สำหรับเราปฏิบัติธรรมในบ้านเราเองนะครับ เป็นที่เรามาทำสมาธิเป็นที่เรามา คือปีกวิเวกนะครับตรงจุดนี้ นะครับนี่ก็จะเป็นดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลย นะครับเพื่อนๆดูนะนี่นะครับ ต้นสะแบงนะครับขึ้นมาเต็มเลยนะครับนี่ ป่าไปอ่ะเดี๋ยวดูให้ดูนะครับ นี่ดินเนี่ยนะครับ เพื่อนๆดูครับนี่ ความอุดมสมบูรณ์ของดิน นะครับ นอกจากนั้นผมก็ยังปลูกสับปะรดด้วยนะครับนี่ สับปะรดโบราณนะครับนี่ปลูกเข้ามานะครับ อีกสักหน่อยเดี๋ยวก็ออกนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้คุณแม่มาเก็บสับปะรดไปนะครับอันนั้นเป็นไม้ไผ่ ไผ่หวานใหญ่นะครับ ต้นไผ่เราก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับกินได้หมดนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับดูไผ่ออกนะครับ ดูออกดูนะครับไผ่เนี่ยมันออกมาเงี้ย นี่ขนาดเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าเอาพวกขี้ไก่ขี้อะไรมาโยนใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆลองนึกดูครับจะขนาดไหน ถ้าเราได้มาอยู่แล้วเราได้มาดูแลตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมปลูกสับปะรดไว้นะครับนี่ มามาเที่ยวก่อนปลูกสับปะรดไว้นะครับ ตัวนี้เป็นต้นพยุงนะครับนี่เป็นไม้พยุง ครับไม้มีราคาไม้เศรษฐกิจนะครับ ก็เป็นต้นไผ่ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เรามีที่แค่ไม่ถึงไร่นะครับไม่ถึงไร่ นะครับเก็บไว้เป็นป่าให้กับตัวเองครับ นะทีนี้เมื่อมีป่ามันจะมียุงนะครับ วิธีการทำไม่ให้มันมียุงเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ วิธีการก็คือนะครับฝั่งโน้นเราไม่ควรที่จะมีป่าจนทึบมากเกินไป ให้แสงมันเข้าให้ถึงครับ ถ้าเช้าทึบบ่ายมาจะต้องมีแสงเข้าไปในป่าของเราครับเข้ามาฝั่งนี้ นะครับเข้ามาแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ป่าของเราเนี่ยนะครับคือมันมี อากาศเข้าไปนะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับดูไผ่ออก กินไม่ไหวแล้วครับนี่ นะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น กิ่งไผ่ นะครับ นี่คุณแม่ผมก็จะมาสับไม้ไผ่เนี่ยเอาไปขายตลาดนะครับก็จะได้สตังค์ นะครับนี่ ผมชอบมากนะครับ สิ่งนี้ที่ผมชอบมากคือต้นไม้ครับผมจะไม่ยอมให้ใครตัดต้นไม้ผมออกไปนะครับ เพราะว่าผมเก็บ ไว้นะครับโลกเรามันร้อนอยู่แล้วถ้าเราต่างคนต่างตัดมันก็จะไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้เป็น โอ้โหน่าเสียดายไม่ได้เอามีดมาด้วยนะครับ ตอนนี้ไม้ประดู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอามีดมาผ่าตัดต้นนี้แล้วนะครับ นี่ไม้ประดู่นะครับ เพื่อนนี่ไม้ประดู่ นี่ไม้ประดู่นะครับ ส่วนนี้เป็นต้นมะม่วงนะครับมะม่วงป่า นี่เลยนะครับมะม่วงป่า มะม่วงนี้นะครับมีประโยชน์มากเลยนะครับ แต่ขอตัดต้นตีนเป็ดนะครับอันนี้ตีนเป็ดเป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบมากเลย นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับอันนี้อะไร อันนี้ถ้าภาษาเขมรเขาเรียกว่าปะเปลีย ปะเปลียเนี่ยนะครับ ต้นยิงมะกระโพกนั่นแหละนะครับนี่ นะครับตัวนี้ก็เป็นที่ที่ผมปลูกนะครับปลูกมา เอ้าใครเอากระท่อมมาปลูกนี่ ต้นนี้น่าจะใช่กระท่อมหรือเปล่า กระท่อมหรืออะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ เดี๋ยวเราต้องขึ้นก่อนนะครับเพื่อนๆโอ้ น้ำมาแล้ว ส่วนนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ของผมอยู่นะครับ นี่ครับที่ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ เพื่อนๆที่ร่องน้ำครับ ของผมเองก็จะมีไม้แดงนะครับนี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งไม้แดง เพื่อนดูนะครับนี่เป็นฝั่งไม้แดงนะครับ นี่ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไม้แดงนะครับที่ผมอนุรักษ์ไว้นะครับ มีต้นใหญ่ก็มีอีกต้นหนึ่งฝั่งโน้นนะครับ นี่เลย ตัวนี้ก็เป็นสวนยางของคุณพ่อนะครับ คุณพ่อผมตัวนี้เป็นเขตนะครับ สีแดงเนี่ยเป็นเขตคลองน้ำนะครับ เป็นทางส่งน้ำนะครับน่าจะจากฝั่งนั้นมานะครับตัดผืนนาไปตรงนี้ตัดพื้นที่ไปตรงนี้ครับแล้วก็ตัดที่นาผมไปฝั่งโน้นอีก นะครับน่าจะเยอะนะครับ สามสิบเมตรนะครับ กว้างตามที่นาเราไป นี่เลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ยางนะครับ อ่าไม้แด